สวัสดีครับผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับแล้วก็ไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับวันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลลีกซาอุนัดที่ 13 นะครับระหว่างทีมมังกรเพลิงอัลเวด้านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนักรบทะเลทรายอัลนาเซอร์นะครับโดยจะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ 11 นะครับเวลาตีหนึ่งหรือเช้าวันอาทิตย์ที่ 12 นั่นเองนะครับตามเวลาประเทศไทย จะเตะกันที่สนามคิงอับดุลอาซิสสเตเดียมนะครับสนามเหย้าของทีมอัลเวด้านะครับความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอัลเวด้านะครับทีมมังกรเพลิงเนี่ยจริงๆแล้วช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยฟอร์มดีนะมีชนะบ่อยอยู่นะฮะแต่ว่าเจอช่วงที่ก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มตกนะครับเรียกว่าไม่ชนะใครเลย 4 เกมติดนะครับแพ้อัลทวอนตกรอบคิงส์คัพอีกนะครับแต่ว่ายังดีที่นัดที่แล้วเนี่ยบุกไปชนะอัลฮาเซมได้ทำให้สถานการณ์เนี่ยยังกลับมาอยู่ในโซนกลางตารางนะครับไม่ตกไปช่วงท้ายตารางนะครับส่วนหนึ่งก็ปัญหามาจากฟอร์มฝืดๆนะของโอเดียนอิกาโลนะครับที่ตอนนี้ยิงประตูไม่ได้มา 6 นัดแล้วนะครับติดต่อกันทุกรายการเลยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยยิงได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเป็นผู้เล่นที่ช่วยทีมได้อย่างมากนะครับคราวนี้มาดูทางฝั่งอัลนาเซอร์บ้างนะครับทีมน้ำรกทะเลทรายเนี่ยมีฟอร์มที่ดีมากๆชนะรวดมาแล้ว 6 นัดติดนะครับตอนนี้ก็อยู่รองจ่าฝูงนะครับเข้ารอบบอลถ้วยทั้ง 2 รายการทั้ง AFC แล้วก็ Kings Cup ในประเทศนะครับโดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับพักโรนัลโดนะในเกม AFC Champions League นะครับหลังจากที่เตะกันมาตลอดนะครับโรนัลโดเนี่ยยืนตัวจริงมา 8 นัดติดนะครับกับนักเตะวัย 38 ปีนะครับแล้วก็ทีมก็ชนะมา 3-2 ด้วยนะครับโดยทาริสกาทำแฮตทริกได้นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่มีทาริสกานะเพราะติดโทษแบนจากในเกมคิงคัพกับทางอัลอิติฟากนะครับแล้วก็โรนัลโดที่พักจะได้ลงเล่นในนัดนี้เพราะว่าต้องการขึ้นไปเขย่าบัลลังก์จ่าฝูงให้ได้นะครับแล้วก็อาจจะได้สุลต่านเอากำลังกลับมายืนแบ็คขวาเหมือนเดิมนะครับตัวสำรองไม่ว่าจะเป็นอับดุลรามันการิบไอมันยายาอับดุลไลฮิมนะครับเวลาที่เล่นแทนกันเนี่ยก็ลงได้แล้วก็เรียกได้ว่ามีฟอร์มที่ดีนะครับคือตัวจริงตัวสำรองเนี่ยทดแทนกันได้หมดนะครับคราวนี้นะครับมาดู head to head ของทั้ง2ทีมกันนิดนึงนะครับเจอกันมา 17 นัดหลังสุดนะครับอัลนาเซอร์ชนะ 11 อัลเวด้าชนะแค่ 3 เสมอกันไป 3 นะครับฤดูกาลที่แล้วในลีกนะครับอัลนาเซอร์เนี่ยชนะไปกลับเลยนะชนะในบ้าน 1-0 แล้วก็ไปชนะที่บ้านอัลเวด้า 4-0 นะครับแต่อัลเวด้าเนี่ยก็ มีชนะในฟุตบอลคิงส์คัพต่ออัลนาเซอร์ 1-0 ในฤดูกาลที่แล้วนะครับคนที่ยิงประตูให้ทีมได้เยอะที่สุดนะครับของอัลเวด้าเนี่ยก็จะเป็นโอเดียนอิกาโลนะครับแล้วก็เครกกูดวินยิงคนละ5ประตูเท่ากันส่วนอัลนาเซอร์คือโรนัลโดยิงไป 12 ประตูนะครับอัลเวด้าเล่นในบ้าน 6 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับอัลนาเซอร์เวลาเป็นทีมเยือนเนี่ยนะครับ7 นัดชนะ 6 แพ้แค่ 1 นั่นเองนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้ง2ทีมนะครับอัลเวด้านะครับ เมื่อทางโอเดียนอิกาโลเนี่ยพึ่งพาไม่ค่อยได้ในช่วงหลังนะฮะก็จะเป็นเครกกูดวินปีกชาวออสซี่นะครับออสเตรเลียที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาลงไป 7 นัดยิงไปแล้ว 5 นะครับโดยที่ช่วงหลังเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ช่วยอิกาโลที่ฟอร์มฝืดได้ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทั้ง 2 คนนี้ top form ทั้งคู่นะครับเอา ทีมอัลเวด้าเนี่ยน่าจะมีฟอร์มที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็น่ากลัวขึ้นนั่นเองนะครับทีมอัลนาเซอร์นะครับโรนัลโดที่พักเมื่อกลางสัปดาห์วันนี้เนี่ยน่าจะลงเป็นกองหน้าตัวจริงนะครับแล้วก็ไล่ล่าประตูแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยที่ขาดไปน่าจะขาดทาริสก้านะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยน่าจะยิงจ่ายกินเองได้หมดนะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนะครับอัลเวด้าจอร์จิออสโดนิสนะครับน่าจะใช้กันหลักที่เล่นดีในเกมกับอาฮอเซมนะครับแล้วด้วยฟอร์มที่เล่นในบ้านน่าจะยังเชื่อใจได้อยู่นะครับต้องแต่มาเจออัลนาเซอร์เนี่ยน่าจะมีการเน้นเกมรับค่อนข้างเยอะนะครับน่าจะมาในสูตร 4-2-3-1 นะครับคืออัดมิดฟิลด์ตัวรับไป2ตัวเลยนะครับผู้รักษาประตูมือ1นะครับเป็นมูเนียลูกครึ่งโมร็อกโกสเปนนะครับยืนเป็นตัวจริงนะครับกองหลัง4คนแบ็คขวานะครับจะเป็นซาอิดอัลโมลาวานนะครับเซนเตอร์ฮาฟ2คนใช้อัลฮาฟิดคู่กับ ทางออสการ์ดูอาเต้นะครับกองหลังทีมชาติคอสตาริกานะครับแบ็คซ้ายจะใช้อัลบูคารีที่ลงสำรองนัดที่แล้วนัดนี้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับกองกลางตัวรับ2คนนะครับอัลซาโมนักเตะบราซิลจะจับคู่กับฟากอฟาที่นะครับที่จ่ายได้ด้วยทำประตูได้ด้วยนะครับสามารถเล่นในตำแหน่ง box to box กันได้นะครับกองกลาง3คนนะครับทางด้านขวาใช้อับดุลลาซิดนัวนะครับที่เพิ่งมา2ประตูนัดที่แล้วนะครับแล้วก็ซ้ายเป็นเครกกุดวินนะครับแล้วมีวาลิดบักชีนกัปตันทีมยืนตรงกลางนะครับหน้าเป้าใช้โอเดียนอิกาโลนะครับอัลนัสเซอร์นะครับนัดที่แล้วหลุยส์คาสโตแม้จะพักนักเตะไว้เยอะนะครับแต่ว่านัดนี้เนี่ยน่าจะขาดทาริสกาตัวเดียวนะครับพร้อมทุกตำแหน่งน่าจะใช้ 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูนาวาฟอัลกิดี้นะครับ กองหลัง 4 คนนะครับซูลต่านเอากำลังจะกลับมายืนเป็นตัวจริงนะครับในส่วนของแบ็คขวานะเซนเตอร์ฮาฟ2คนอเมริกลาป็อกจะกลับมาจับคู่กับดูไดอัลอัมรีนะฮะแล้วแบ็คซ้ายจะใช้อัลชัมรีที่ได้พักมาหลายนัดแล้วนะครับรับตัวรับ2คนนะครับน่าจะเป็นเซโกโฟฟาน่า
تكون مباراة
กับ
صعبة على الفريقين في دقائقها القادمة.
อัลไคเบอรี่นะครับก็น่าจะยืนคู่กัน
الهدف
3 คนตัวรุกนะครับขวาโอตาวิโอนะครับซ้ายมาเน่แล้วก็ตรงกลางเป็นมาเซโรโบโซวิชนะครับนอกจากนั้นโรโดจะยืนเป็นหน้าเป้านะครับทัศนะนัดนี้คิดว่าอัลเวด้าเล่นในบ้านน่าจะเอาไม่อยู่นะอัลนาเซอร์บุกชนะ
الأول لتاليسكا تم.
3-0 นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับหรือว่า YouTube ไปดูบอลนะครับสามารถที่จะกดติดตาม Subscribe ติดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับเรามีช่อง TikTok ด้วยนะเพจไปดูบอลนะครับแล้วก็ไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับเราเป็นเพจที่ให้ ทำเรื่องของกิจกรรมการจัดทริปจัดทัวร์ไปดูบอลต่างประเทศนะครับใครสนใจทัวร์ดูบอลแมนยูอาร์เซนอลเชลซีสเปอร์นะครับเรามีจัดทริปอยู่ทุกเดือนเลยนะครับบอลยูโร 2024 และอนาคตอาจจะจัดดูบอลซาอุด้วยนะครับตอนนี้ดูโปรแกรมอยู่นะใครหาตั๋วฟุตบอลต่างประเทศนะครับลีกต่างประเทศเนี่ยเรามีจำหน่ายนะครับการันตีเข้าดูได้จริงนะครับไม่เทไม่ทิ้งนะครับสามารถแอดไลน์ gotostadiums เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแอดมินเฟรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ